กุ๊ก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 ลูกมามาลูกมาวันนี้มาอีกแล้วนะคะอ้าวน้องไก่กุ๊กกุ๊กของบ้านเรานะคะบ้านคุณยายเหมือนเดิมกุ๊ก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 มาค่ะมาค่ะเห็นไหมคะไก่เราน่ารักไหมคะไก่บ้านค่ะเป็นไก่บ้านๆนะคะทั้งไก่ต้มไก่อ่าแม่ไก่ลูกไก่นะคะน่ารักไหมคะทุกคนกุ๊ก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 น้องไก่กุ๊กกุ๊กลูกไก่ก็มีนะคะกุ๊ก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 น้องไก่น้องไก่กุ๊กดูสิคะน้องไก่ยามเย็นๆวันนี้นะคะน้องไก่ก็มาอีกแล้วค่ะทุกคนน้องไก่กุ๊กกุ๊กของเราวันนี้ดูสิคะดูสิคะเอ็นดูค่ะนะคะวันนี้น้องไก่ของเราก็มาอีกแล้วนะเอ็นดูไหมคะทุกคนนี่ค่ะนะคะมีไม่เยอะค่ะตอนนี้ไม่เยอะนะคะกำลังอ่าเพิ่มจำนวนประชากรของน้องไก่อยู่นะคะตอนนี้นะคะดูสิคะน่ารักน่าเอ็นดูไหมคะที่เดิมค่ะนะคะที่เดิมบรรยากาศเดิมๆของเรานะคะดูสิคะนี่ค่ะอันนี้เป็นบ้านคุณยายนะคะมีต้นมะพร้าวหลายๆต้นนะคะตรงนี้อยู่ที่ที่บ้านคุณยายนะคะมะพร้าวก็สามต้นแล้วก็กองฟางนะคะทุกคนดูสิคะบรรยากาศนะคะแล้วก็กองฟางนะคะทุกคนนี่ดูสิคะบรรยากาศนะคะเห็นไหมคะกองฟางกองเล็กๆของเรานะกันนะอ่านะคะรักกันรักกันนะคะเราอยู่บ้านเดียวกันเรารักกันนะคะทุกคนดูสิคะน้องไก่น้องไก่กุ๊กกุ๊กน้องไก่กุ๊กกุ๊กนะคะทุกคนเห็นไหมคะอันนี้เป็นน้องไก่นะคะเห็นไหมคะบรรยากาศยามเย็นอีกแล้วเรามายามเย็นพาน้องไก่มายามเย็นนะคะตอนนี้ก็หกโมงค่ะหกโมงแต่ยังไม่มืดนะคะทุกคนนี่ทานข้าวเอาอาหารมาให้เขาเอาข้าวมาให้เขานะคะเห็นไหมคะทุกคนนี่นะคะน้องไก่เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็กองฟางนะคะกองฟางแบบดั้งเดิมนะคะกองฟางแบบใช้หลักในการเก็บฟางถนอมฟางตอนนี้ก็เป็นหน้าที่น้องวัวน้องควายเขายังไม่ได้ออกทุ่งนานะคะก็จะต้องใช้ฟางเยอะนะคะนี่นะคะทุกคนก็เลยต้องใช้ฟางเยอะหน่อยก็จะเก็บฟางไว้ให้เขาแบบนี้นะคะทุกคนนี่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กนะคะเห็นไหมคะทุกคนน้องไก่นะคะน้องไก่กุ๊กกุ๊กน้องไก่กุ๊กกุ๊กมาแล้วนะคะดิฉันก็เอาข้าวมาให้เขากินเป็นประจำนะคะเอาข้าวมาให้เขากินนะคะเป็นประจำนะคะตอนเย็นๆนะคะวันไหนที่ได้แวะมานะคะเห็นไหมคะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะสำหรับน้องไก่ของเรานะคะนี่นะคะเห็นไหมคะนี่นะคะพ่อไก่โต้งของเรานะคะแล้วก็แม่ไก่เห็นไหมคะน่ารักน่าเอ็นดูนะคะน้องไก่โต้งแล้วก็ลูกๆของเขานะคะแล้วก็แม่ไก่นะคะเห็นไหมคะน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยดูสิคะไก่พื้นบ้านของเราพันธุ์ไก่พื้นบ้านนะคะก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้นะคะแล้วเรากำลังเร่งเพิ่มจำนวนนะคะประชากรของน้องไก่ของเราอยู่นะคะดูเอ็นดูค่ะนะคะน่ารักนะคะทุกคนดูสิคะดูสิคะน่ารักน่าเอ็นดูไหมคะกุ๊กกุ๊กไก่น้องไก่กุ๊กกุ๊กน้องไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่นะคะทุกคน